สำหรับแอดมินจังหวัดที่ต้องการเพิ่ม จุดเสี่ยงหรือจุดเฝ้าระวังของจังหวัดของท่านนะครับ จากเมนูนี้นะครับให้ไปที่เมนูข้อมูลเมืองครับ แล้วก็ไปที่เมนูประเภทสถานที่ก่อนนะครับ ให้เพิ่มข้อมูลประเภทสถานที่นะครับที่ต้องการนะครับ โดยการที่ไปที่ปุ่มเพิ่มข้อมูลนะครับ ในที่นี้จะทดสอบเพิ่มข้อมูล จังหวัด เพิ่มข้อมูลจุดเสี่ยงของจังหวัดนะครับ ของจังหวัดนนทบุรีนะครับ ชื่อประเภทสถานที่เนี่ยเราใส่ไปได้เลยนะครับ ว่าเป็น จุดเสี่ยงจาก ข้อมูลตำรวจ นะครับ โดยที่เราสามารถเลือกไอคอนได้นะครับ ว่าจะเป็นไอคอนอะไร ในที่นี้ผมจะใช้ไอคอนนี้นะครับ แล้วกดบันทึกครับ เราจะได้ข้อมูลจุดเสี่ยงจากตำรวจแล้วนะครับ เป็นประเภทนะครับ หลังจากนั้นให้มาที่ข้อมูลสถานที่ครับ ท่านสามารถที่จะเพิ่มข้อมูลไปรายรายการได้นะครับโดยเพิ่มปุ่มเพิ่มข้อมูล ชื่อสถานที่เลือกประเภทสถานที่ แล้วจังหวัดของท่านนะครับ แล้วก็ละติจูดลองจิจูดนะครับ หรือว่าค้นหาจากแผนที่ก็ได้นะครับ แล้วกดบันทึกในปุ่มด้านล่าง แต่สำหรับถ้าท่านใดที่เตรียมไฟล์ ข้อมูลไว้อยู่แล้ว อย่างเช่นแบบนี้นะครับ เป็นไฟล์ข้อมูลที่ไว้สำหรับการ Import ก็จะมีชื่อ latitude longitude นะครับ ท่านก็สามารถที่จะ Import เข้าไปได้ในเมนูนี้นะครับ ไปที่รายการนำเข้า Excel จากนั้นไปที่เลือกประเภทสถานที่แล้วเลือกสถานที่ที่ประเภทสถานที่ที่ท่านได้ทำไว้นะครับ แล้วเลือกจังหวัดนะครับ จากนั้นให้เลือกไฟล์นะครับ ด้านขวาเนี่ยจะมีข้อมูลสถานที่อยู่ ให้ท่านนำเข้าได้นะครับ อ่า แล้วก็กดปุ่มนำเข้านะครับ อ่านะครับ ก็สามารถที่จะ Import ข้อมูลเข้าได้แล้วนะครับ ถ้า Import ไม่ได้แล้วมีอ่าหน้าจอสีดำขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีแจ้ง Error นะครับ ซึ่ง ก็นั่นหมายความว่าชื่อหัวตารางคุณไม่ถูกต้องนะครับ ชื่อหัวตารางนะครับ จะต้องเป็นแบบนี้นะครับ name เนี่ย N ตัวใหญ่ L ตัวใหญ่นะครับ ถ้านำเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อมูลที่ท่านนำเข้าเนี่ยก็จะขึ้นตรงนี้ นะครับ มี latitude longitude แล้วก็จังหวัดที่ท่านได้ เพิ่มเข้าไปนะครับ แล้วก็เมื่อลองซูมดูนะครับ ก็จะเห็นว่า เก้ารายการจากไฟล์ Excel เนี่ยก็จะมาปรากฏในแมปเรียบร้อยแล้วนะครับ